ช่างไฟนั้นนัด นัดแรกกับนัดที่สองนั้นยังไม่มีแต้มครับผม
เอาเลยครับสถานการณ์บีบให้ช่างไฟฟ้าต้อง ชนะสถานเดียวครับ
เออแล้วก็ในส่วนของสถานะของทุ่งวาบี
ทุ่งว่าบี
มีอยู่หนึ่งแต้มครับผม
มีอยู่หนึ่งคะแนนนะครับลงสนามมาแล้วสองเกม อีกทีมหนึ่งยังไม่มีแต้มส่วนอีกทีมหนึ่งมีอยู่แค่คะแนนเดียวเอาเลยครับสองทีม
อ่า
ต้องชนะครับแพ้หรือเสมอไม่ปรารถนาครับว่ากันอย่างนั้น ดูครับสิบนาทีการแข่งขัน
เอดมินครับผมอย่าเพิ่งรับครับเอดมินครับผม
บอลของช่างไฟฟ้าครับ ช่างไฟฟ้าทีมงานวัยรุ่นคู่นี้ถือว่า
วัยรุ่นด้วยกันทั้ง
วัยรุ่นเดียวกันทั้งคู่ครับ
เออ เหลือแกเสื้อสีฟ้านะครับผมเป็น โกลคีปเปอร์ไปเลยครับผม ใน
บอลเอาละครับลองวัดระยะจากครึ่งสนามไปก่อนครับดอกแรก ด้านธีรศักดิ์รัตนาวงศ์ครับ บอลของช่างไฟฟ้า อี เอ็น จี ครับ ขอสั้นออกมา สิทธิพงศ์สิทธิพงศ์งัดกับโชคทวีให้ออกไปขวาเติมขึ้นมาครับเกียรติศักดิ์เกียรติศักดิ์โยมรำโยกเข้าขวาแล้วซัดดอกนี้เสาแรกยังครับ
ยังอยู่
อยู่ครับโอกาสครั้งแรกของเจ้าตัวด้วยครับในเกมนี้ นี่ครับดูการนี่ครับดิ้นหนีด่านแรกแล้วนี่ ได้มีเวลาแต่งบอลจนมีพื้นที่ซัดได้ขวา บอลของทางฝั่ง จักรพัฒน์เอาเลยครับไปเสียบอลให้ทุ่งว่าบีไหลแล้วมาอีกครั้งหนึ่งลูกนี้มายิง ไม่เต็มเท้าครับโอกาสครั้งที่สอง
คู่นี้เล่นบอลอยู่เหมือนอยู่ที่ภาคเหนือเลยครับหมอกล้วนๆ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ของทุ่งว่าตอบเข้าในไม่ถึง
ศีศักดิ์ให้โชคทวี รอตัวขยับแล้วแหมยังแหมยังไม่เต็มไม้เต็มมือครับดูจากตรงนี้แล้วโอกาสสามครั้งแล้วที่ได้บุกขึ้นมา
มีคอมเมนต์เข้ามาว่าเชียร์ธันวาครับผม
อุ้ย เอฟ ซี ธันวาเยอะครับ
ตอนนี้ธันวากินข้าวไข่เจียวหมดไปแล้วครับสามหม้อครับผมตอนนี้
อ่าแล้วก็ได้ข่าวว่าหลับไปแล้วครับตอนนี้
<laughs>
ทีมงานให้ลงเปลและให้กินนมนอนแล้ว ธันวาว่าหัวซอกนี่มาจากไหนแต่แต่กู
ดูเกมแข่งขันในสนามกันต่อครับอ่ะแล้ว
อ่าฟาวครับจังหวะนี้ทางด้านประพจน์ก็
จังหวะ
ยกมือขอโทษกันไปครับผม
ที่ต้องออกมาตัดเกมก่อนเนี่ย
เออ ผู้ตัดสินต้องเรียกมาปรับทัศนคติหน่อยครับทางด้านประพจน์ เจ้าตัวก็ไม่ปฏิเสธนะครับลูกนี้
เป็นฟรีคิกเข้าไปครับของช่างไฟฟ้า
ช่างไฟฟ้าเย็นจีจะได้ลุ้นก่อนครับจากลูกฟรีคิกลูกนี้
ฟรีคิกตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ
ป่านโค้งๆอ่าลูกนี้ทางด้าน ทิติวุฒิครับ ทิติวุฒิอาสมุทร ดีครับเก้าอี้หายกล้องไม่หายไปด้วย
<laughs> เป็นบอลตั้งแต่เส้นหน้าตัวขึ้นมา
บอลเปิดทะแยงออกไปครับให้โชคทวียังทันนะครับลูกนี้เอาละครับจับแล้วให้มาด้านในไม่ถึงเอาละครับบอลเด้งเข้าทาง
ตามไป
มาที่โชคทวีอีกครั้งหนึ่งพยายามรุ่นเข้าไปเอาละครับสองแรก เป็นทัดบอลนะครับลูกนี้ผู้ตัดสินชี้เป็นลูกเตะมุมครับ อาจารย์เกรียงไกรรัตนเขียว
เป็น เตะมุมเข้ามา
ในมุมของทางฝั่ง ทุ่งว่าบีครับ บอล แหมเปิดกึ่งยิงกึ่งผ่านลูกนี้นะครับ นี่โชว์ทักษะนะครับอาจารย์นี่ ที่ผู้เล่นของจังหวัดพังงาครับ
อดีตดาราดังในพื้นที่จังหวัดพังงาหนึ่งคนครับผม
ช่วงนั้นถ้าไม่ทะเลทลายก่อนนี้อุ้ยทีมชาติแล้ว
แต่ไปติดเสาโวคอครับผม
เฮ้ย ไม่ได้พูดนะ
อ๋อลืมไป
บอล บอลของ
ข้างหลังมาด้วย
ทางไฟฟ้า เปิดทะแยงไปซ้ายก็เลื่อนออกข้างไปลูกนี้
คอมเมนต์เข้ามาได้ครับเชียร์ในส่วนของช่างไฟฟ้ากดหัวใจสีชมพูมาครับ
สองทีมถ้า ต้องลุ้นครับต้องแย่งกันเก็บสามคะแนนเท่านั้นครับเพื่อที่จะลุ้นต่อ ในพื้นที่ของรอบต่อไป บอลทุ่มยาวขึ้นมาครับติดที่สิทธิพงศ์หนุนขึ้นไปใหม่ครับของ ทางฝั่ง เอาแล้วโชคทวีเซฟลูกนี้
เซฟออกมาเซฟได้แล้วดูจังหวะจะสวนของช่างไฟตอบเข้าตรงกลาง
เออ แหมบอลตียาวมันยังไม่ทะลุแล้วมาอีกครั้งหนึ่งของทางฝั่งทุ่งวาบีครับ บอลที่ทางด้านทิติวัฒน์ ทิติวัฒน์น่าจับตามองครับเด็กคนนี้ว่ากันอย่างนั้นและจำชื่อนี้ไว้เลยครับ ทิติวุฒิชาญสมุทร
อาจจะเป็นฟุตบอลอาชีพในอนาคตข้างหน้าก็ได้นะ
อ่า อาจจะมาแทนรุ่นพี่อย่างอนุพงษ์นาดีเรื่อยอะไรแบบนี้ครับ
เออไอคน
ที่กำลังอยู่ในช่วงขาลงแล้ว
ไอที่แก่ๆคนนั้นนะนะ
บอลออกข้างไปขาลงไม่ลงไม่รู้ครับเดิน เดินลอดนางร้านยังไม่ผ่านเลยดู
<laughs> ถ้าพูดภาษาบ้านๆบอกว่าเบรกสังขารตัวเองไม่รอดเลยครับผม
ดูบอลของทางฝั่งสิทธิพงศ์
อ่า
อ้าวบอลหลุดออก เส้นทางไปทุ่มเร็วเลยลูกนี้
ตับมาแล้ว
แหมไม่ถึงอีกครับดูครับ บอลเคลียร์ทิ้งเอาหลังไปเลยครับลูกนี้ยอมเสียเตะมุมยังศูนย์นะครับการแข่งขันตอนนี้ครึ่งทางของครึ่งแรกแล้ว
ถือว่ายังทำอะไรกันไม่ได้ครับผมในคู่นี้ยังอยู่ในช่วง ห่วงเนื้อห่วงตัวอยู่ครับผม
ดูจังหวะของ ทุ่งว่าบีครับบอลช็อตนี้จะได้ลุ้นจากลูกเตะมุม
ดูเตะมุมลูกนี้ครับ
เปิดมาเอาละครับตรงกลางโชคทวีพยายามหมุนเข้าหาให้แลกมาเอาละครับงัดงัดกันอยู่งัดงัดทางงัดงัดทางงัดตรงนี้ฟาว
งัดทางงัดทางงัดทางงัด แล้วก็ฝุ่นฟุ้งเลยครับอาละมา
เอาละครับเป็นฟาวครับดอกนี้ จะได้เป็นตั้งเตะขึ้นไปครับบอลของช่างไฟฟ้า อี เอ็น จี
เป็น
ยัง
ตั้งเตะขึ้นมา
ยังมีจังหวะลุ้นประตูกันแค่ไม่กี่ครั้งนะครับคู่นี้ ตักยาขึ้นไปเอาละครับถอยแล้วมงดักไว้ได้สวยตรงนี้เอาละครับหนุนออกมาด้านหน้ามีอยู่คนเดียวครับโชคทวีจับไม่มีขยับขึ้นมาลูกนี้โชคทวียังออกบอลไม่ได้ครับ แล้วเปลี่ยนออกไปขวาสุด แล้วแหมจังหวะจะตักเข้าไปด้านในยังโดนมงทิ้งออกมาหาทางเข้าไปครับทางฝั่ง ทุ่งวาบีนะครับและจบที่ทางด้านเกียรติศักดิ์ครับลูกนี้ ตัดด้วยขวาก็ยังปราบองศากรอบไม่ได้ครับ
ถือว่าเป็นเกมบุกที่บ่อยครั้งขึ้นแต่ยังจบสกอร์ไม่ได้ครับทีมงานของทุ่งวาบีตอบออกมา
ทิติวุฒิ
ตอบเข้าในลูกนี้ครับ
อ่าลูกนี้อ่าก็พยายามจะจะจะเบรกแล้วครับเมื่อกี้ถ้าดูจากตรงนี้
อ้าว อ่านี่คือภาพที่สวยงามครับผม
อ่าครับผม ก็ถือว่าการแข่งขันกีฬาฟุตบอลเตะเนี่ยกราบสวยมวยยังไม่เกินครับผมว่ากันอย่างนั้น
และก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งในส่วนของการเปลี่ยนตัวเข้าออกตรงกลางสนามเท่านั้นครับไม่นั้นจะคาดโทษใบเหลืองได้ทันทีครับผม
ฟรีคิกครับจะได้ ลุ้นจากลูกนิ่งบ้างครับทางฝั่งของช่างไฟฟ้า อี เอ็น จี
ดูสัมปทานลูกนิ่งลูกเลือดลูกนี้ครับ
วางโรยๆเข้าไปเอาเลยครับอ้าวอุ้ยนานๆบอลจะมาทีครับนี่ก็ต้องขอโทษเลย
<laughs> มา
อ่าไม่มีโปรแกรมแข่งฟุตบอลนี้ถ้าเป็นเวลาปกตินี้เป็นเวลางีบไปแล้วเวลานอนอีหลังไปแล้ว
เออ
รีแลกซ์พักผ่อน
อ่า คือ กินข้าวแล้วอาบน้ำนอนนะ
เตะขึ้นมาครับบอลจากหน้ากรอบไปโทษเลือกทะแยงให้แน่จะให้ที่โชคทวีตรงนี้ก็บอลเล่นออกข้างไปครับ
เป็นบอลทุ่มเข้ามาของ ช่างไฟครับ
ไฟฟ้า เอ็น จี ครับ เอาแล้วจับบอลแหมทำท่าจะลั่นลูกนี้ยังแก้ได้บอลสองอ่ะแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจลูกนี้ยกมือขอโทษกันไปครับ
ดูเกมสวนของช่างไฟฟ้าแล้วก็จะตบเข้าใน
พยายาม ไม่พยายามจะดุนเข้าใน บอลดิ่งออกข้างครับจะเป็น สิบเก้านาฬิกาของช่างไฟฟ้า อี เอ็น จี ครับยังศูนย์ศูนย์ครับคู่นี้
แต่ว่ายังทำอะไรกันไม่ได้ครับผม เข้ามาแล้วมันออกเส้นหลังไว้ก่อน
บอล บอลจังหวะนี้แล้วผู้ตัดสินให้เป็นบอลของช่างไฟฟ้า อี เอ็น จี อ่ะบอลเด้งเข้ามาสองไปอุ้ยบอลออกปุ๊บเข้ามาเร็วเลยครับผมสุดยอดครับ น้องๆที่ทำหน้าที่บอลบอยรอบสนาม ยูนิฟอร์มสีแดงครับจำง่าย
ตอนแรกนายกบอกว่าให้ค่าตัวห้าสิบตอนนี้เริ่มไปขอขึ้นเลยครับผม
บอลยาวลูกนี้ก็ เดินออกหลังไปครับ
นี่ถ้านัดชิง รอบรองรอบชิงนี่ไม่มีปัญหาเลยบอลเข้าออกได้ไว
มาที่ทิติวุฒิครับ ทิติวุฒิไปไปที่จักรพัฒน์จักรพัฒน์
เองมา
จับอุ้ยเจอแหมเจอรถรถใหญ่ครับตอนนี้ บอลงัดออกมาให้โชคทวีอ้าวและปล่อยให้บอลตกพื้นก็ไม่ทันครับจังหวะสุดท้าย
เปิด
หมด
เว้
ล่า
ตะกอในสนามยังสมานเกอกันอยู่
ศูนย์ศูนย์ครับคู่นี้
คู่ต่อไปเตรียมความพร้อมเลยครับผม
บางเนียง X O G ครับที่จะเจอกับ บางหลาโอนครับ
ถือว่า
นัดสุดท้ายเหมือนกันครับการแข่งขันใน รอบแรก ของการแข่งขันในสาย เอ
พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวไปชมเกมแข่งขันในครึ่งหลังกันต่อ
นี่คือบรรยากาศในช่วงพักครึ่งครับที่อัฒจันทร์ฝั่งตรงข้ามของ ในส่วนของเต็นท์กองบริการครับเต็นท์ฝั่งผู้บรรยาย มีทั้ง
เธอสวย
สุภาพบุรุษสุภาพสตรีครับทั้ง น้องๆหนูๆครับ
เพลงนี้ต้องขึ้นครับ เธอสวย ทุกนาทีที่
น้องๆยังนี่ครับยังอยู่บนตักผู้ปกครองเลยครับถือว่าเป็นการปลูกฝังกันตั้งแต่รุ่นนี้เลย
อ่า แต่ว่ามือกล้องถือให้นิ่งๆหน่อยครับผม <laughs>
มือทำไมทำไมกล้องสั่นครับขยับไปฝั่ง
เออ
แล้วสัญญาณเตือน ให้ทางฝั่ง ทางฝั่งทุ่งว่าบีครับว่าการส่งเจ้าธันวาลงไปตอนนี้ อายนะมาเยือนเลยครับทีมฝั่งตรงข้าม โอ้มานัดนี้เล่นหลังสุดเลยครับดูครับ
ถือว่ายืนเกมรับได้อย่างดีเหมือนกันครับเจ้าธันวาน่าจับตามองเหมือนกันครับเด็กคนนี้
โค้ชกฤษดาเหมือนเซนไปอุ้มมาจากในเปลเลยครับเมื่อกี้หลับไปแล้วนะครับ
ธันวาว่ากูเล่นไม่ออกเลยตื่นนี้เดี๋ยวเซลอยู่
ดูกันต่ออีกสิบนาทีครับ
นอกเหนือจากมีการแข่งขันกีฬาแล้วข้างหลังยังมีการแข่งขันโกงยาวด้วยครับผม
เป็นทีมงานกองเชียร์ของวอลเลย์บอลอ้าวแล้วดูจังหวะนี้หลุดอ้าว
ได้แต่เสียว
ไม่เสร็จอีกแล้วครับ
โอ้
ทีมงานของทุ่งว่าบีทักทายก่อนเลยครับทางด้านธงชัยหานทะเลดูกันอีกครั้งนะครับ
ย เยอะ
นี่ครับจังหวะที่เจ้าธันวาเหมือนยังไม่ตื่นครับดูครับบอลผ่านเฉยแล้ว จังหวะหลุดเข้าไปแล้วไปด้วยขวาบอลโดนไม่เต็มเท้ามาใหม่อีกครั้งหนึ่ง บอลขึ้นทางธงชัยครับ ตีย้อนกลับมาที่โชคทวีเจอเข้าบีบสองเร็วลูกนี้เอาละครับโดนสกัดทิ้งออกไป
ติดที่ป้ายของคอมพาร์ตครับผม
มาที่โชคทวีครับ พยายามจะงัดให้ที่ทางด้าน ธงชัยหานทะเลลูกนี้บอลทัดออก ไปลูกเตะมุมนะครับ
เป็นเตะมุมเข้ามาครับผม
เตะมุมของทางฝั่งทุ่งว่าบีครับที่จะได้บุกกดดันต่อครับต้นเกมของครึ่งหลัง
เตะมุมครั้งแรกของครึ่งหลังครับผม ไอ้คอมเมนต์นั้นไม่ต้องดูครับผม
บอลของช่างไฟฟ้า เอาละครับวิ่งตาตั้งเอาละครับยังทันลูกนี้เขี่ยทิ้งออกข้างไป ด้านอานนท์ครับ อานนท์ชุนสุรา ผู้ตัดสินมองว่ากินแดนเยอะไปหน่อยครับบอลทุ่มลูกนี้
เป็นบอลทุ่มเข้ามาของช่างไฟฟ้าตบเข้าในลูกนี้จังหวะแรกดูดบอลได้สวย
เอาละครับเก็บบอลสวยให้มา
ดูจังหวะจะขึ้นขึ้นไม่ได้เหมือนกันครับ
แหมดู โดนบีบอยู่สองครับในลูกนี้บอลติดบล็อกออก หมายเลขแปดของช่างไฟฟ้านี่เล่นเป็นผู้เล่นที่อารมณ์ดีครับยิ้มตลอดครับ
เตะมุมเข้ามาของช่างไฟฟ้า
แล้วยัง ดูครับ เตะมุมยังยิ้มเลยครับดูครับ
<laughs> ถ้ายิ้มแบบนี้ต้องขอบคุณท่านอนุชินทานเวียกุลครับที่ปลดล็อกกัญชา
ที่บอลล็อกกัญชาครับผม
เออ ให้
บอลที่โชคทวี โชคทวียิงอ่าแล้วครับนี่ลองวัดระยะครั้งแรกในครึ่งหลังครับของเจ้าตัว บอล ไม่เข้ากรอบตรงนี้
เป็นบอลตั้งเตะเส้นหน้าประตูขึ้นมาครับตบสั้นๆของช่างไฟฟ้าแล้วอ้าว
อ้า ว
ธันวา
ธันวา โอ้โหช็อตนี้
วืดไปหน่อยครับผม
ธันวากับผู้รักษาประตูเหมือนจะไม่อาลายกลุ่มครับ
เป็นบอลทุ่มเข้ามาของช่างไฟจุดผู้โด่งขึ้นมา
อ่าเดี๋ยวฝ่ายการแข่งขัน ให้ส่งตัวแทนไปดู ธงที่มุมธงฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นหน่อยครับผม เหมือนที่เหมือนจะล้มลงไป
เหมือนจะห่วงนอนเนี่ยผม
จากหน้าประตูขึ้นมาครับ
ตอบเข้ามา
มาเลยครับ หมายเลขแปดของช่างไฟฟ้า
จุดพุ
ที่หลัง ตากโด่งขึ้นมาบอลลึกมาถึงทิติวุฒิทิติวุฒิเอาเลยครับดูครับเจอรุ่นพี่ให้เข้าในดูว่าจะได้จบไหมช็อตนี้มา
บอล
นักเตะอารมณ์ดี หมายเลขแปดครับ สายยาขึ้นไปบอล ติดธนจิรวิทย์
เหลวเขี่ยบอลไม่ทิ้งแล้วดูจังหวะดวน
เหลียวเด้งเข้าทางโชคทวีล่อซื้อเรียบ
ร้อย
นะครับเป็นรุ่นพี่อย่างทุ่งว่าบีครับที่ขึ้นหนึ่งไปก่อนครับ
เกมเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อมีสกอร์เกิดขึ้นแบบนี้นี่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 
เอาเลยครับ เวลาที่เหลือ จะออกแบบไหนครับแม่
จะออกหัวหรือจะออกก้อยรอแล้วก็รอชม
นี่ครับดูจังหวะได้ประตูขึ้นนำนะครับจังหวะหลุดเดี่ยวเข้าไปของโชคทวีและแปรสวนผู้รักษาประตูเข้าไป เป็นประตูขึ้นหนึ่งให้ทุ่งวาปีครับ เอาแล้วทีนี้เจ้าธันวาน่าจะตื่นแล้วครับทีนี้ตาสว่างแล้ว
ถือว่าเป็นเสื้อสีชมพูนี่ก็น่าจะใช้เยาวชนล้วนๆเลยครับผม
เออ เป็นเยาวชนครับ
ที่จะ
ปั้นกันตั้งแต่รายการนี้เลยโชคทวีบอลตีเข้าในหมายเลยครับยังมีตัวขยับมาซ้อนลูกนี้เฉลิมศักดิ์
เออ ขอบคุณพี่หมวกขาวที่ไปยืนจับธงให้ครับผม
อ่าเป็นน่าจะเป็นทีมงานของฝ่ายการแข่งขันนะครับผม
เพื่อที่จะไม่ให้ธงล้มครับ
เป็นบริเวณจุดเตะมุมนะครับเดี๋ยวให้ฝ่ายจัดได้ทำการแก้ไข บอลดูในการต่อครับในสนาม ศักดินนท์
โอ้จับ
ศักดินนท์มาผู้เดียวโอ้ยลูกนี้
เป็นบอลทุ่มเข้ามาครับผม
บอลทุ่มเข้ามาของช่างไฟฟ้า อี เอ็น จี ครับ ต้องต้องเทหมดหน้าตักแล้วครับเวลาที่เหลือในเมื่อตามหลังอยู่แบบนี้ศูนย์หนึ่ง บอลให้ออกมาแรงครับลูกนี้ซ้ายธิติวุฒิ ได้เป็นทุ่มนะครับของทางฝั่งทุ่งวาบี พงศกรสมุทรวารีครับ ทุ่มยาวให้ ทางด้าน โชคทวี ลากจี้เข้าไปแล้วซ้ายยิงแหมไม่เต็มเท้าลูกนี้เจ้าตัวเสียดายของเลยครับลูกนี้ครับ จังหวะหลุดขึ้นไปกดด้วยซ้าย
เล่นเร็วออกมาของช่างไฟฟ้าดูจังหวะจะสวนลูกนี้ตบเข้าไปขวา ขวาดูจังหวะดึงช้าแล้วจะเจาะไม่เข้าครับผม ยกมาลูกนี้ก็ไม่มีไร เป็นบอลของช่างไฟดูจังหวะจะเจาะเข้าในตรงกลางแทงสวยดึงแล้วก็
เอาเลยครับ ไปเอาไปขวาถึงลูกนี้เก็บบอลแรกได้แต่แต่ว่าแต่หลักไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ แจ้งแล้วก็เน้นย้ำอีกครั้งครับในการเปลี่ยนตัวสามารถเปลี่ยนตัวเข้าออกได้ตลอดครับหมดแล้วเปลี่ยนหมดแล้วเปลี่ยนแต่ให้เปลี่ยนบริเวณจุดกึ่งกลางสนามครับ
ไม่นั้นจะคาดโทษใบเหลืองได้ทันทีครับผม
นักเตะอารมณ์ดีเราสารภาพซะแล้วครับผมน่าจะวิ่งต่อไม่ไหวแล้ว เหมือนว่าน่าจะมีน่าจะต้องเชือดไก่ลิงดูบ้างครับผม
เออ
อ่ะบอลออกเส้นหลังลูกนี้อุ้ย
<laughs>
เฉียวมอไซค์ลงไปนิดเดียวดูครับ อ่ะ ดูกันต่อครับ เวลาที่เหลือถือว่ายังมีมีโอกาสมีลุ้นครับ
อยู่ในช่วงกลางเกมของครึ่งหลังครับผม
ขยับออกมารับติดมือเลยครับลูกนี้นี่ครับรับแล้วห่วงเหมือนลูกเลยครับลูกนี้
นั่นคือลูกบอลที่ไอทิศ
ให้ออกไปแม่น บอลตะวันออกมาเข้าซองเอาละครับต้องเร่งแล้วครับเวลากำลังจะเข้าปลายยกแล้ว
จุดผู้ดง
ลาด สวนยาวมาแล้วครับคล้องบอลแรกดูครับลูกนี้บอลล้นออกข้างไป
เป็นบอลทุ่มเข้ามาครับผม ก็
จุ่มของทางฝั่ง ทุ่งวาบีมาที่โชคทวี
สุขทวีแทงมาลูกนี้
โชคทวีวาบี และลูกนี้เลือกยิงยังครับ
ยังอยู่
ทางขึ้นสองไม่ได้ครับ หาทางเข้าใหม่ของ ทางฝั่งทุ่งวาบี
แล้วมันหลุดออกเส้นหลังไปก่อนเป็นบอลตั้งแต่เส้นหน้าประตูมาครับ
บอลจะหน้าประตูครับของช่างไฟฟ้า อี เอ็น จี
ออกบอลเร็วมาจังหวะเด็กจับบอลได้ไม่ดีเท่าไหร่ตามไปดีเลยเกมแล้วเกมจะสวนของทุ่งวาบีดึงช้าแล้วก็
มาแล้วครับลูกนี้โดนเฉลิมศักดิ์ครับที่ขยับตามเลยจิ้มทิ้งออกไป
เป็นบอลทุ่มเข้ามาของทุ่งวาบีครับ
จังหวะ ตีบอลเท้าต่อเท้าเลยลุ้นออกข้างไปครับลูกนี้ของช่างไฟฟ้าและเป็นทุ่มอีกครั้งหนึ่งและขยับกินแดงขึ้นมาทุ่มลูกนี้เลือกทุ่มเข้ามาวัดดวงเลยครับลูกนี้ทุ่มออกมา ไม่มีใครครับพื้นที่ตรงนี้สายของช่างไฟฟ้า เอ็น จี เป็นทุ่มของ ทางฝั่งทุ่งว่าบีครับ มาที่ศักดินนท์ ไป ลูกนี้ อ่าเป็นฟาวครับลูกนี้เป็นฟาว พยายามดึงเบรกมือแล้วแต่ดึงไม่ทันครับลูกนี้ ทางด้านเฉลิมศักดิ์ ตั้งเตะขึ้นไปนะครับ ในส่วนของเกมการแข่งขันฟุตบอลก็ที่จบไปแล้วที่ในส่วนของมหกรรมกีฬาเทศบาลตำบลคึกคัก ก็เป็นในส่วนของรุ่นเยาวชนครับ
อ่า
แข่งขันและก็ทราบไปแล้วว่าใครคว้าแชมป์ไปครองครับในปีนี้
วันนี้รุ่นซีเนียร์รุ่นอาวุโสจะรู้ก็ว่าใครจะเป็นแชมป์ในปีนี้ครับผม
จะแข่งขัน อยู่ช่วงท้ายๆรายการนะครับว่ากันอย่างนั้นรอบรองและก็รอบชิง แต่เหลือบไปเห็นแล้ว นักกีฬาก็เดินทางมาถึงสนามแล้วบางส่วนครับ
บางส่วนก็อ้างเมียว่าเล่นเช้าครับผมแล้วก็ออกมาจากบ้านตั้งแต่ตอนเช้าเลยครับ
โดนทางฝั่งเฉลิมศักดิ์ครับ สกัดทิ้งเข้าไปเข้าสู่ปลายยกครับของครึ่งหลังคู่นี้ ประตูโทนประตูเดียวครับของ ถึงวาบี ที่ยังนำอยู่ หนึ่งศูนย์
แค่ตุ่มเดียวครับผม เป็นเตะมุมเข้ามาของทุ่งวาบี
พงศกรสมุนวารีครับจะเปิดลูกนี้ได้เข้าไปลุ้นในเขตโทษ
อยู่ในช่วง ท้ายเกมของครึ่งหลังแล้ว
ว่าเปิดแล้วแรงลูกนี้ล้น ล้นออกทางไปอีกฝั่งนะครับ
เป็นบอลทุ่มเข้ามาของช่างไฟฟ้าดูจังหวะจะชิงหลบหนีแล้วมันออกเส้นข้างสนามไปก่อนเนี่ย
ดูเกมบุกครับลูกนี้ กิติวุฒิทุ่มให้ออกมาที่เฉลิมศักดิ์ อยู่ท่ามกลางวงล้อมครับลูกนี้ ตีย้อนกลับมา สิทธิพงษ์ เฉลิมศักดิ์ตักแล้วแหมแล้วบอลตกลูกนี้ลูกเอาเลยครับยังเคลียร์ไว้ได้ ผู้ตัดสินเป่าจบเกมการแข่งขันครับคู่นี้ ทุ่งวาบีครับที่เก็บสามคะแนนไปครับการแข่งขันในคู่นี้สาย เอ เฉือนเอาชนะไปแบบวุดวิดเลยนะครับแค่ หนึ่งศูนย์ ครับประตูชัยของโชคทวีวารี พักกันคู่เดียวนะครับขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับผมคู่นี้